เมื่อยายอยากกวนกระยาสารทไปทำบุญ อ่ะ เริ่ม อันดับแรกคั่วถั่วเลยจ้ะ อันนี้ถั่วลิสงไปล้างน้ำมา เสร็จแล้วเราก็มาใส่กระทะคั่วเลย เทใส่ไป อ่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าบ้านเราอะไม่ได้ไหว้นะคะ แต่ยายอะอยากจะทำเอง บอกว่าอยากเอาไปทำบุญด้วยน้ำพักน้ำแรง ก็เลยต้องมาทำอย่างที่เห็นนะคะ อ่ะ พอถั่วคั่วได้ที่ก็เอามาเทใส่ นี่ภาชนะ เสร็จแล้วเราก็ต้องบี้ให้เม็ดมันแตกจากกัน แล้วก็เอาเปลือกออก เราก็จัดการเลย นี่ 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 บด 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 บี้ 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 บี้ไป อ่ะ พอเสร็จ คิดว่า เออ เปลือกเริ่มออกหมดแล้ว เราก็จะมาขวัด นี่เลย ลงมือเอง ดู ดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ป๊าด ปืด ปืด <laughs> ยายบอกว่า โอ๊ย ทำเป็นหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่เป็นหรอก <laughs> ยายบอกว่า เอามานี่เถอะ ทำเอง <laughs> สุดท้าย ยายได้ทำเอง <laughs> เพราะว่าเราขวัดไปคือมันไม่ออกเลย มันอยู่แต่ในไอ้กระด้งเหมือนเดิมเลย อันนี้ดูมือโปรเขาทำ กวัดสองสามที เออ เปลือกออกหมดแล้ว โอ้ย เรากวัดไปเถอะ อยู่ในกระด้งหมดเลย ไม่ไปไหนเลย <laughs> อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับถั่วคั่ว ต่อไปก็เป็นคั่วงา ปึ๊บ ใส่ไปเลยจ้า อันนี้ก็ไปล้างน้ำ สะเด็ดน้ำมา เสร็จแล้วก็ใส่ไปเลย คั่ว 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 คั่วไป พองาสุกนะจ๊ะ ก็ตักมาพักไว้ เดี๋ยวไปรอกวนนะ อ่ะ ระหว่างนั้นก็นี่เลย ผู้ช่วยเพียบ อยากทำคนเดียว แต่ต้องผู้ช่วยประมาณห้าคนน่ะ <laughs> อันนี้ข้าวตอกเมื่อกี้ ข้าวตอกซื้อมาเป็นแบบที่เขาคั่วมาแล้ว แต่ว่ามาเลือกเอาเศษข้าวเปลือกออกนิดหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ก็ทำการกวนเลยนะคะ ใส่ส่วนผสมกะทิ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็แบะแซนะคะ แล้วก็กวน กวน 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 กวนให้มันแตกจากกัน แล้วก็รอให้มันเดือดนะคะ พอมันเดือดปุ๊บ เราก็ใส่ข้าวตอก ข้าวตอกไปเลยที่เราเลือกไว้ เสร็จแล้วก็กวน กวน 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 กวนให้มันเข้ากัน พอเข้ากันปุ๊บ เราก็ใส่ ต่อไปก็จะเป็นข้าวพอง ข้าวพองนี่เราไม่ได้คั่วเองนะคะ พอดีมีอยู่แล้ว ก็เลย อ่ะ ใส่ไป เสร็จ พอใส่ข้าวพองเสร็จ เราก็กวน กวน กวนเหมือนเดิม กวนให้ได้ที่ พอได้ที่ปุ๊บเข้ากันปุ๊บ เราก็ใส่ถั่วลิสงคั่วที่เราคั่วไว้ ก็โรย โรย โรย โรยให้ทั่วเลยนะคะ โรยให้ทั่วเสร็จแล้วก็พลิกไปพลิกมากวนไปกวนมาต่อด้วยงา งาที่เราคั่วไว้ แล้วก็จะมีถั่วเขียว ถั่วเขียวคั่วนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่เห็น นิดหน่อย ใส่ลงไป แล้วก็กวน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 ให้เข้ากัน อันเนี้ยเห็นยายบอกว่ามันต้องใส่ให้ครบเจ็ดชนิด ก็เลยต้องใส่ถั่วเขียวคั่วไปอีกหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็มากรอกใส่ถุง แล้วก็บี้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 ให้มันเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยม แผ่นๆสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ทำออกมาแล้วทั้งหมดได้ 14 ถุง แล้วก็แบ่งไว้ทำบุญ เสร็จแล้วก็แบ่งๆพี่ๆน้องๆกินนะคะ ก็เรียบร้อย เสร็จสมปรารถนายาย <laughs>